ห้า ถอยมาก่อนถอยมาก่อนนะครับเราสึกเหยียบเปียกปลาเลย 1.57 บอ
สวัสดีครับนะวันนี้เราก็มีโอกาสเดินทางไปจังหวัดปทุมธานีนะครับบ่อตกปลาบ้านป่านิกรครับผมแมตช์ 100,000 บาทครับผม ก็เป็นบรรยากาศจับหมายที่นั่งนะครับ รอบเช้าครับผม ก็มือจับหมายนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากเจ๊ตูนนะครับก็เป็นมือดีนะครับจับหมายให้ น้าเนมแล้วก็น้องๆในทีมนะครับ
ต้นนั่นแหละแนกมากเลยนะไทยบอลแล้ว
เจ๊ตูนก็จับทีเดียว3เบอร์เลยนะครับก็กติกาบ่อนี้นะครับสามารถเปลี่ยนเบอร์กันได้นะครับ
เออ ดีหมดแล้วคิดว่า กลางบ่อ
แต่ถ้าในโซนอีสานก็
เรียบร้อย
เปลี่ยนกันไม่ได้นะครับก็คือจับใครจับมันเลยนะครับผม
นี่แหละท้ายบ่อหมดเลย ครับจับแล้วเลยครับ เอามาถือมาสามเบอร์เลย ไปดูเบอร์ก่อน
ครับผมกับพ่อกันอีกแล้วผมกับผมในนี้ครับวันนี้ก็เดินทางมาแล้วครับปทุมธานีนะครับผมวันนี้ก็เป็นแมตช์100,000 บาทนะครับบ่อตกปลาบ้านป่านิกรนะครับผมก็ เดินทางมาถึงครับจับหมายเรียบร้อยครับได้เบอร์22ครับผมวันนี้ติดตามรับชมนะครับว่าจะเป็นยังไงครับผม
ถึงหมายแล้วก็ประกอบอุปกรณ์กันเลยครับรอบนี้โหลดของมานะครับเพราะว่ามารถคันเดียวครับ ของใส่กระติกไม่ได้ครับวันนี้ก็เลยต้องนั่งเก้าอี้อลูไปก่อนนะครับ ก็เป็นโซนท้ายบ่อนะครับแมตช์นี้ ก็จากการทำการบ้านมานะครับนะบ่อนี้ก็คือจะมีแต่ไซส์โบโบ้ทั้งนั้นเลยนะครับ ปลานิลนะครับโบ้ โคตรโบ้เลยครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะครับ ครับผมแมตช์นี้แล้วก็ตั้งใจจะเปิดเกมที่ระยะ 5.4 เมตรก่อนนะครับนะก็ ดูอาการครับว่าเป็นยังไงนะครับก็ได้ข่าวว่าทั้งนิลใหญ่แล้วก็ปลาเกล็ดอื่นๆนะครับเช่นกระโห้เนี่ยก็ใหญ่เหมือนกันไม่แพ้กันนะครับยี่สกก็ใหญ่ครับ เราต้องรอดูหน้างานอีกทีนะครับจะเป็นยังไง ครับนะแมตช์นี้ก็จำกัดที่ระยะ 5.4 เมตรนะครับก็ประกอบขึ้นคันไว้นะครับ ก็จะมี 1.8 3.6 และก็ 5.4 นะครับ ก็ตามหน้างานครับผม แหงนหน้าขึ้นไปดูบนท้องฟ้าแล้วนะครับโอ้โห วันนี้หยาบแน่นอนนะครับ
บ่อนี้ก็ จำกัดที่ระยะ54นะครับแล้วก็ ทุนที่เลือกใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ
ทุ่นที่นาเนมเลือกใช้ก็จะเป็นงานอ้อนะครับตัวนี้เขาเรียกทุ่นป่อมนะครับนะ
ครับผมก็เป็นสูตรปลานิลครับวันนี้เล่นนุ่มๆนะครับ
หลังจากเรา ยืดระยะ 54 ไปแล้วครับนะเราก็เจอสัตว์ใหญ่เข้ามากวนนะครับตอนนี้ก็หดลงมาเหลือ 3.6 แล้วนะครับก็ หลังจากบ่อห้ามใช้ใยครับเราก็พลิกสถานการณ์ด้วยการนวดเม็ดเอานะครับผม นะครับติดตามรับชมกันครับจะเป็นยังไงครับผม
โอ้โหเหนียวตุ้ย
OST 1ต่อปาก
โอ้โหเดี๋ยวนะลูกพ่อใจเย็นนะโอ้โห อะไรวะ
ปานะอูครับตัวนี้1 2 5ครับ
โอ้โห ไม่รู้ไปดูก่อนแล้วครับ ไงบ่ครับ แต่ไดบูโลซีโลหาเลย มันมีป่าเลยบ้าง
นันเนมหนึ่งตัวป่า
โอ้โหโลเอานี่แหละโลห้าวางเลยโลห้าวางเลย
กะไม่ถูกไง
เอาโลห้าเต็มเข็มไปเลย
เดี๋ยวเข้าเอง
นันเนม NE ครับตัวนี้ครับ
เออเออ
ส่งบัตรนะครับส่งบัตรนะครับ
เออ
เวทกรรม
150ครับขึ้นมาเป็นผู้นำครับ
ขายไหม
ไฟหลอด
ให้ 29,000
เบอร์22นะคะ เบอร์ 22 150
เดินมาแบบงงๆป่ะ ขายไหม15,000 ขายไหม15,000
ใช้เรา150
15,000เขา
ดีนะไม่จุ่มนะโอ้เกือบจุ่มแล้วเมื่อกี้ มีแต่สัตว์ประหลาดตะ
1.23น้องกุ้ง โอ้ยมันช่างป่าที่มันเปียกดีเว้ย1 2 3นะน้องกุ้งก็นี้ก็มากันสองท่านนะครับ มาในนามของปอเกษตรบริบูรณ์ด้วยนะครับ
ระวังรหัสนะบัง
เดินส่องมาแล้วหลิวศาสตร์ กะดีๆกะดีๆนะ128นี่ติดแน่นอน นะผู้นำตอนนี้อยู่ กะดีๆครับ ค่อยๆวางนะเราภาวนาได้เลย ครับ นั่นไงเห็นไหม <laughs> ประคองมาอย่างดีเลยนะ 1.30 นะ 1.30 ประคองน้ำมาอย่างดีเลยนะ อย่าไปคิดมากตัว 20,000 เองนะอย่างต่ำนะ คนบ้านไกลใจเกินร้อยนะครับ 1.5 ถอยมาก่อนถอยมาก่อนนะครับเราเชิญแหมเปรียบปลาอย่างไร 1.57 อะไร2 กิโลอีกแล้ว อ้าวบอตกปลาเหมือนฝันน้องหน่อยพอ
นั่นเนี่ยมาแต่ของใหญ่อย่างเดียวนะเนี่ย
อย่าเพิ่งใจเย็นนะอย่าตั้งตัวเยอะ
ใจเย็นลูก ไปลูก
ปากบึ้มมาเลย
ตาช่างหน้าตาช่างนี่เป็นศูนย์แล้วนะตรงบอร์ดให้บอร์ดมันศูนย์ด้วยนะจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ
ไปเลยนี่
น้องหน่อย
เอา
ดูตัวนี้ ไม่น่าจะมีผลกับเกมนะ 1.76 นะ 1.76 น้องอุ้มนะครับ โอ้โหออกไปนู่นเลย
เอา
1.81 นะน้องอุ้มนะครับไม่มีนะ ปลาใหญ่ตอนนี้เราอยู่ที่ 1.93 ใช่ไหม93 นะของพี่เอนะครับ
ปนิน ไม่ใช่ปนินฮะ บัว น่าจะเงี้ยเก่าแล้วเปิด161ไปเลย เอาอึ้งเอาอึ้งก่อนเอาอึ้งก่อน
ใครอยากเห็นเจ้าของบ่อก็นั่งอยู่ซ้ายมือนี่นะป๋านะ
เอาวางอีกตัวนี้
ใส่แว่นนั่งมองอยู่นี่นะ สองฝั่งเลย จริงอ่ะเอาไปเก็บก่อนเดี๋ยวมา
ปนิน
ปลานิลอีกแล้ว
วางเลย คิดอะไรไม่ออกวางอย่างเดียว
นำใช้ลองอยู่คิดไม่ออกช่างปลาแม่นจริงๆอ้าวตอนนี้เกินเลย
ต่อไม่เหรอ
1.55 นะ 1.55 น้องเนม
เท่าเก่า
NE นะครับ ลอยโบราณนะคนนี้ใครนามต้นขนุนใช่ไหม น้องนิกลอยโบราณจริงๆมาลุ้นไซส์เอกเลยตัวนี้ จริงไหมเลยไหม ดู 1.32 นะครับ กักกักอยู่ตรงกลาง พี่โค้ก
โอ้โหโทษโทษโทษครับโอ้โห
วิ่งเข้ารหัสอย่างเดียว
1 2 3อ่ะ
ไป
ใช่ ผมว่าขาดน้ำหนักเฉยๆไงพี่
รีบหนีไป
ไม่มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
โอ้ อะไรเนี่ย
อ่ะ น้องเนม NE เราบอกต่อไป NE นะครับ
อย่างยืดไปเลย
เดินดิ่งๆเหมือนไม่รู้เรื่องนะเต็มเข็มไปตัวแล้วนะอ้าวตัวนี้ ใกล้เคียงนะมาถูกทางเลย 1.63 นะเกินไป2 กิกอีกนะครับ
โอ้โห เกินไป2 กิก โอ้โห ไซส์ แล้วครับผม
ป๋า
แล้วก็ที่สี่ไซส์รองมั้งที่สี่ไซส์รองด้วยครับ
ไอ้ป๋าลงกับผม
ครับผม
ยิง500,000 NE ไว้คันนะ เนม
ครบยังลูก
พี่ยิง 500,000ไว้คันนะ
ครับผมครับ
ครบไหมครบไหม
ครบครับ
ถ่ายรูปก่อนค่ะ
ครบ
ว่ากัน
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับแมตช์นี้นะเนมก็ได้ที่1ไซส์รองกับที่4ไซส์รองครับกับน้องอีก2คนก็อีกช่องนะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้โอ้โหงานหยาบมากๆครับผมทั้งอากาศไม่ดีเลยครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ